ครับสวัสดีครับเด็กๆครับวันนี้ครับพบกับครูคำนวณ ม่วนใจ๋ครับวันนี้ครับจะมาพาเด็กๆทุกคนนะครับมาฝึกคิดนะครับเกี่ยวกับ Math Test ครับวันนี้เป็น Math Test ที่1นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับวันนี้ครับคุณครูคำนวณนะครับจะพาทุกคนนะครับมา ทดสอบและก็มาเรียนรู้นะครับโจทย์เกี่ยวกับเรื่องกรณที่2นั่นเองครับวันนี้ครับ Math Test ข้อที่1นะครับ ดูเลยครับลูกๆครับนี่ครับ โจทย์บอกว่า รูท8ลบรูท2ทั้งหมดส่วนด้วยรูท2วันนี้ครับเราจะลบกันได้อย่างไรหนอนะครับที่สำคัญเรื่องนี้ครับใครที่จำได้นะลูกนะ การที่จะทำเรื่องกลที่2เนี่ยให้อยู่ในรูปอย่างง่ายได้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องจัดแต่ละตัวให้อยู่ในรูปอย่างง่ายตอนนี้คนที่ยังไม่ได้อยู่ในรูปอย่างง่ายก็คือนี่เลยครับ รูท8นั่นเองนะครับส่วนรูท2นะครับกับรูท2อยู่ในรูปอย่างง่ายเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น เราก็จะจัดรูท8ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายคงจำได้ใช่ไหมครับรูท8นะครับถ้าทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายเราใช้แผนภาพต้นไม้ช่วยในการแยกตัวประกอบก็ได้นะครับและจะเป็นวิธีที่เร็วมากนะครับจำนวนใดนะครับที่คูณกันแล้วได้8ครับ ครูคำนวณเอา4คูณ2หรือ2คูณ4นั่นเองจะเห็นว่าทุกคนเคยเจอมาแล้วใช่ไหมครับ4เนี่ยถอดรูทที่2ได้นะก็คือได้2ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นรูท8ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับนี่ครับก็คือ2รูท2นั่นเองนะครับ เราก็จะเอา2รูท2นะครับ มาแทนที่รูท8ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะจัดให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนั่นเองครับ ไปต่อกันเลยครับนี่ครับ รูท8ก็คือ2รูท2ลบด้วยรูท2แล้วก็ทั้งหมด ส่วนด้วยรูท2ครับ นี่ครับจากที่เราเรียนเรื่องการดำเนินการทางกรณที่2จะพบว่ามีการบวกการลบการที่จะบวกหรือจะลบได้เราจะนำจำนวนจริงข้างหน้า มาบวกกันแล้วก็ดึงรูท2มาเพียงแค่ตัวเดียวครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะได้จำนวนจริงข้างหน้านะครับของ ชุดแรกคือ2ชุดนี้คือ1นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้2ลบ1ดึงรูท2มาเพียงแค่ตัวเดียว นะครับแล้วทั้งหมด ส่วนด้วยรูท2แบบนี้ครับ จะเห็นว่า เป็นไงครับรูท2กับรูท2สามารถ ตัดทอนกันได้ เพราะฉะนั้นรูปที่สวยๆและคำตอบของเราที่สวยของโจทย์ข้อนี้ Math Test 1 ครับ ก็คือ2ลบ1ได้ 1 นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ ก็คือ 1 ครับ จากรูปไม่สวยนะครับกลายเป็นอยู่ในรูปที่ง่าย เพราะเราใช้เรื่องของการ ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายของแต่ละพจน์นั่นเอง โดยใช้แผนภาพ ต้นไม้ช่วยในการหาคำตอบ อย่าลืมเอา เทคนิคตรงนี้นะครับ ไปช่วยในการ ทำโจทย์ในข้ออื่นๆนะครับ เป็นไงครับลูกๆวันนี้เราได้ฝึกการทำให้อยู่รูปอย่างง่าย แล้วก็หาค่าของกรณที่ 2 ตามโจทย์ที่ให้มาใน Math Test 1 เดี๋ยวเราไปเจอโจทย์ข้อต่อๆไปกันเลยนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ